ตลอนครัว ช่วงเปิดซองรับโจทย์ สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนไอมี่
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการตลอนครัวนะครับผมวันนี้นะฮะผมมาตลอนครัวคนเดียวนะครับแล้วก็มาตลอนไกลถึงจังหวัดสุโขทัยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตลอนที่ไหนกันบ้างนะฮะเดี๋ยวต้องตามไปนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับมีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มากๆมายเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลอนชิมกันที่ไหนกินอะไรกันบ้างนะฮะตามมาเลยดีกว่าครับ นี่รถลากเลยเป็นรถรางเลยนะครับผมมาก็มาเครื่องครั้งนี้ตลอนครัวหรูมากๆครับไปครับ อุ้ย ติดติดติด ไวเลสติด แล้ววันนี้นะครับผมได้มาร่วมงานนะครับคุณค่าเมืองมรดกโลกที่ภาคภูมิใจทุนวัฒนธรรมที่นำไปสู่มูลค่าที่จับต้องได้ด้วยนะครับและวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณปิติแก้วสลับศรีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมสุโขทัย Treasure Resort and Spa นะฮะโอ้โหกว้างใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับในงานจะมีอะไรบ้างนะฮะตามผมมาเลยดีกว่าครับ ว้าบ นี่โอ้โหในงานนะฮะมีขนมไทยโบราณเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ชื่อก็แปลกๆหน้าตาแปลกๆมากผมนี่ยังไม่ไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องมาถามพี่เขาดีกว่านะฮะว่าอันนี้คือขนมอะไรนะครับอันนี้ขนมอะไรครับผม
ขนมแดกงาค่ะ
แดกงาเลยเหรอครับอ๋อเขาเรียกขนมแดกงา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
ขนมแดกงานี่คืออะไรครับเป็นยังไงฮะ
เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวมาตำกับ
นี่
ผสมกับงาค่ะ
อ๋อขนมแดกงานี่เป็นข้าวเหนียวมาตำผสมกับงานะครับผมแล้วข้างในมีไส้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ เป็นไส้มะพร้าวกวน
ไส้มะพร้าวกวน
กวนน้ำตาล
อ๋อครับผมนี่
ทานได้นะ
เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวบีก่อนดีกว่า
เหนียวค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเหนียวมาก
นี่ อ๋อ นี่ มีไส้แบบนี้นะฮะ ชิมเลยนะครับ
ได้ค่ะ <chuckles>
ขนมแดกงาครับ อืม อือหือนม โอ้โหใช้ได้ มีน้ำไหมพี่ <laughs> ไม่เป็นไร ผมล้อเล่น ครับผม นี่ขนมต่อไปอะไรครับ
อันนี้เป็นขนมดอกดินค่ะ
ขนมดอกดินเนี่ยฮะ
ค่ะเป็นดอกอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ ไหนนะ ขอดูรูปหน่อยนะครับ ใช้ใช้ส่วนไหนมาทำขนมเนี่ยครับ
ก็ทั้งดอกเลยค่ะ ทั้งต้นมาบีบน้ำ คั้นน้ำ
อ๋อ ใช้ใช้น้ำของเอ่อต้นดอกดินเนี่ยนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
มาทำเป็นขนมดอกดินแบบนี้นะฮะนี่นะครับ
ใช่ค่ะผสมแป้งค่ะ
ตอนแรกมองคิดว่าขนมเปียกปูนนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นดอก
สีของน้ำดอกดินก็จะเป็นสีนี้เลยดีครับ
ใช่ค่ะ เป็นสีของเขาเลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ที่เห็นมะพร้าวป่ะครับ
ใช่ค่ะ มะพร้าว
อ๋อครับผม งั้นเดี๋ยว ชิมเลยดีกว่า อืม อ๋อ คือ ข้างบนเนี่ย มันติดปลาตะเพียนนะครับผม ขอออกด้านนี้ดีกว่า เออ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าด้านนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ วิด้านนี้ก็น่าสนใจครับ โอ้ คุณยายคุณยายสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผม คุณยายครับคุณยายได้ยินที่ผมพูดไหมครับ
ได้ยิน
โอ้โหหูดีมากคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบห้า
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าอีกห้าปีร้อยนะฮะ โอ้โหนี่คุณยายยังหูหูดีมากๆเลยนะฮะได้ยินที่ผมพูดด้วยนะครับผม
ได้ยิน
โอ้โห ได้ยินด้วยอ่ะ แล้วอันนี้คุณยายทำอะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
ปลากระเพียน
ปลาตะเพียนเหรอครับผม
ปลากระเพียนในลาน
จากใบลานอ๋อนี่ปลาตะเพียนจากใบลานนะครับผม อ๋อครับผม สารอย่างนี้เป็นเป็นปลาตะเพียนนะฮะแล้วของพี่อะไรครับมีกังหันด้วยฮะ
เป็นปลาตะเพียนนะคะ แต่ว่ามันทำเป็นแบบมีดาว
มีดาวอ๋อดาวดาวอ๋อ นี่ถ้าดูหนังแบบโบราณหนังย้อนยุคอะไรเงี้ยนะสมัยก่อนนะไกวเปแบบนี้นะฮะเด็กนอนอยู่นะครับก็จะมีแขวนปลาตะเพียนด้วยนะฮะเด็กก็มองปลาตะเพียนไปเอ๊ะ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 หลับอะไรเงี้ยนะฮะครับผมตกเปกันบ้างหลับนะครับผม ฮะมองเดี๋ยวผมมองอุ้ยโอ้โห เริ่มง่วง มองตะเพียนเริ่มง่วงซบคุณยายหน่อย คุณยายยิ้มหน่อย ท่านผู้ชมครับนี่นะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณสนองพงเพชรนะครับหรือว่าป้านิดนะครับผมประธานกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็เครื่องสังคโลกสุโขทัยนะครับเรียกกันสั้นว่าป้านิดแล้วกันนะครับผมป้านิดสวัสดีครับ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอถามคำถามนี้ก่อนเลยนะฮะได้ยินมาตั้งนานแล้วนะฮะสังคโลกเนี่ยนะครับสังคโลกจริงๆนี่คืออะไรครับป้านิด
ค่ะ ค่ะ สุเทพ ก็คือจาก เกิดจากดินไง เครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณที่ขุดได้ไง
อืมครับ
สมัย เจ็ดร้อย กว่าปี เขาก็ว่าสังคโลกเนาะ
ครับ
รุ่นปู่ย่าตายายที่ ร้อย กว่าปี เขาก็ขุดเจอแบบขุดหลุมบ้านมั่ง ขุดหลุมเสามั่ง อะไรเงี้ย
อืม
ก็ขุดที่อยู่เจอก็ อืม สังคโลกเนาะ อันนี้คือของเก่าเนาะ เขาก็เป็นของเก่ามาเรื่อย ๆ ไงตั้งแต่จนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ
ต
คัรับ
้งแต่รุ่นคุณพ่อก็เลียนแบบมาได้ หกสิบ กว่าปีแล้ว เพราะป้านิดก็มา มาแยกมาอยู่ต่างหาก สามสิบหก ปีแล้วค่ะ
อืมแล้วแล้วเครื่องสังคโลกในสมัยก่อนนี่ที่ที่ขุดเจอนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
มัน เจ็ดร้อยสามสิบปีอะ
โอ้
ที่เขา
ฮะ
นั่นน่ะ สมัยพ่อขุนรามอะค่ะ
อ๋อโอ้โหสมัยพระหุรามเลยนะครับผมแล้วอย่างอย่างที่เห็นอยู่นี่อันนี้คือของเก่าหรือว่าของของที่ทำขึ้นใหม่ครับป้า
ค่ะ อันนี้ของเลียนแบบอะค่ะ
ของที่แบบอู้แต่เหมือนมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ พอเราใช้สูตรสูตรโบราณไง
นี่นะครับดูนะฮะ
ป้า ป้านิดจะใช้สูตรขี้เถ้า สมัย เจ็ดร้อยกว่าปีไง
อ๋อ นี่นะฮะ
แบบขี้เถ้าไม้จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สี
แล้วอันนี้ถือว่าเป็นลายลายโบราณที่ค้นพบหรือเปล่าครับ
ขาวสีดำก็ ค่ะอันนี้จะเป็น อย่างนี้จะเป็นดอกไม้ แล้วก็ลายเก่าจริงๆมันจะเป็นขาวดำ
ครับ
แต่ป้ามาดัดแปลงเป็นสี
อ๋อเป็นสีแบบนี้นะฮะ
จะได้ค่ะ จะได้ดูแบบหลากหลายไง
อืม
สีแดงสีขาวเขาเรียกตะเพียนเงินตะเพียนทอง ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นปลาตะเพียนนะฮะ ครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ข้าวสมัย เจ็ดร้อย กว่าปีเงี้ยค่ะ
อ๋อครับแล้ววิธีการทำสังคโลกนี่เอ่อทำยังไงครับคร่าวๆหมักดิน
ต้อง ต้องหมักดินก่อน หมักดินเขาไว้ประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วัน
ต้องเป็นดินเหนียวไหมป้า
ก็ดินสุโขทัยดินเตาเก่านั่นแหละ
ดินสุโขทัยอ๋อครับ
พอดีเขากรมศิลป์เขาก็บูรณะ เขาก็ลากไม้ป้าป้าก็เก็บมาไว้
ครับ
แล้วใส่ท่อหมัก พอหมักเสร็จแล้วก็
หมักดิน
เอาผ้ามุ้งหรือแร่งกองให้ละเอียด
กองกองดินอีกทีหนึ่งเหรอฮะอ๋อฮะ
ค่ะกองกองไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็อย่างรุ่งวันก็ดูดน้ำ ดูดน้ำดินออกพอดูดน้ำดินออกเสร็จแล้วก็เอาคอยพอแห้งเมื่อไหร่เราก็ผึ่งลมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะได้นะ
ครับ ครับผมครับ
เอาเป็นก้อนๆหยดเหมือนเราหยอดน้ำอ้อยอะ สมัยโบราณหยอดขนมครกอะ
อืม ครับ
พอหยอดเสร็จแล้วก็อัดเอาเข้ามาอัด พอหยอดเสร็จพอจับแห้งได้เป็นก้อนนะ เอาใส่เครื่องอัดประมาณสี่ครั้ง
ครับ
พออัดเสร็จปุ๊บ ป้าก็เอามาใส่ถุงพลาสติก อย่างคนนี้ปั้นจานก็เอาไป อย่างคนนี้ปั้นถ้วยก็เอาไปอย่างคนนี้ปั้นพระเนตรก็เอาไป
อืม
ปั้นฉิงก็เอาไป อย่างเงี้ย
อืมปั้นก็คือ
ทั้งหมดสมาชิกมี สามสิบ คน
อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นอ่าหัตถกรรมเลยคือมือปั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ handmade ทั้งหมดค่ะ
handmade ทั้งหมดเลยนะฮะก็คือปั้นมือเสร็จพอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อฮะป้า
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องผึ่งลมก่อนอันนี้ผึ่งลมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันพอแห้งเสร็จแล้วป้าก็เอาสกอตไบรท์ลูบ
ผึ่งลม ครับ ครับ
พอลูบเสร็จปุ๊บเอาไปใส่เตาบีท
อืม ครับ
บีทคือ คืออบไง อบประมาณสองวัน
อบอ่าฮะ
พออบเสร็จปุ๊บ ป้าก็เอาออกมา
ครับ
ออกมาล้างให้สะอาดแล้วมาเขียนลาย
เขียนลาย
พอเขียนลายก็ได้เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำเคลือบอีกทีหนึ่ง
เคลือบครับผม
จุ่มเคลือบคือสูตรขี้เถ้าหินดินขี้เถ้าผสมกันสมัยเจ็ดร้อยกว่าปีเราเลียนแบบมา
ครับ อืม
แล้วก็เอาไปใส่เตาอบอีกสองวัน
อ๋อมันอบอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อีกสองวัน
อ๋อฮะ
ก็เหมือนสิ สิบเจ็ดสิบแปดชั่วโมงอะค่ะ
โอ้โห
ก็ตีซะสองวันนะคะ
ครับผมครับนี่นะครับถือว่าเป็นงานฝีมือนะฮะฝีมือล้วนๆเลยนะครับ
ค่ะ
handmade เลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องแบบว่าอนุรักษ์ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าของเก่าแบบนี้นะฮะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับผมนี่คุณป้าครับ
ค่ะ ค่ะ ครับ
ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวป้ามอบอันนี้ให้อันนึงเป็นพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
โอ้โห พระพิฆเนศนะฮะ เรื่องของความสำเร็จนะครับ
กิจการการงานธุรกิจทุกอย่างในชีวิตอันนี้ประสบความสำเร็จต้องดูท่านดีๆหน่อยนะท่านจะให้เราประสบความสำเร็จทุกอย่างขอบคุณค่ะ
ครับผม โอ้โหครับ ครับผม ขอบคุณครับป้านิดครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอุ้ยเดินระวังระวังนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวป้าใส่กล่องให้เดี๋ยวใส่กล่องให้
นิดนึงนะครับผมเดินต้องเดินระวังระวังนิดนึงนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะได้ครับ
ช่วงภารกิจเคล็ดไม่ลับสนับสนุนโดยข้าวสารตราไก่แจ้ข้าวดีๆที่คุณต้องลอง
ช่วงกลเม็ดเคล็ดไม่ลับกับข้าวสารตาไก่แจ้นะครับข้าวที่ดีที่คุณต้องลองนะครับผมนี่แต่วันนี้นะฮะเมนูเราไม่มีข้าวนะครับผมแต่ใครสนใจข้าวตราไก่แจ้นะครับก็นี่ ตามนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้เรามาสุโขทัยนะครับเราต้องมาทานสูตรเด็ดอาหารเด็ดของที่นี่นะครับนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุโก้ยงงอะเด้ไม่ต้องแซวอันนี้ผมเล่นสุโก้ยเฉยๆแต่จริงๆแล้วนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุโขทัยนั่นเองและตอนนี้ผมก็อยู่กับนี่ คุณป้าเอื้องไพนะครับผมจะมาทำเมนูนี้ให้ผมทานนะครับผมคุณป้าต้องถามก่อนเลยนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุโขทัยเนี่ยต่างกับผัดไทยธรรมดาไงครับ
คือว่าเราเส้นเราจะนุ่มค่ะทำจากสุโขทัยค่ะ
อ๋อเป็นเส้นของสุโขทัยเลยนะฮะนี่นะครับผมเส้นเหนียวนุ่ม
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมคุณป้าเป็นคนสุโขทัยเปล่าเอ่ย
ค่ะ อยู่โขทัยค่ะ
อยู่สุโขทัย
ค่ะ
อ๋อแล้วเป็นคนสุโขทัยเปล่า
อยู่โขทัยสาม สามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปี
ค่ะ
อยู่ตั้งแต่ทารกเลยเพราะตอนนี้อายุสามสิบ
ฝากไว้ยี่สิบ
นี่ มีฝากไว้ด้วยมีมุกเห็นนิ่งๆยืนสวยๆอยู่เนี่ยแต่ว่ามีมุกคือที่เหลือเนี่ยฝากไว้
ค่ะ
ฝากไว้อีกประมาณ
ยี่สิบกว่า
โอ้โหไม่ต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้อายุคุณป้าแต่คุณป้ายังใส่ปิ๊งอยู่เลยเดี๋ยวตอนนี้ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดไทยสุโขทัยกันดีกว่านะครับผมครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
เด็ดแน่นอนครับไปครับ ตอนนี้นะครับคุณป้าก็พร้อมแล้วนะครับที่จะทำผัดไทยสุโขทัยนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าครับอุ้ย เริ่มเริ่มกันเลยครับเริ่มจากยังไงก่อนครับป้า
แต่แต่เปิดไฟกันนะคะ
อ่า เริ่มจากการเปิดไฟนะครับแล้วคุณป้าจะทำอะไรต่อครับ
ก็จะเคี่ยวน้ำก่อนค่ะ
เคี่ยวน้ำนะครับเป็นน้ำอะไรครับ
น้ำมะขามค่ะ
น้ำมะขาม
ขาม
ปั๊บอ๋อมีน้ำมะขามเปียกด้วย
ใส่สักสอง ปี๊บ
กับน้ำตาลปี๊บนะครับ
ปลา
น้ำปลาอ๋อเราปรุงก่อนเลย
ใส่
เคี่ยว น้ำมะขามเปียกน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วอีกแล้วอีกหม้อหนึ่งทำอะไรครับอันนั้นอีกเตาหนึ่ง
อันนี้ไว้ไว้ให้ลวกเส้นค่ะ
ลวกเส้น
ค่ะ แล้วก็
นี่ลวกเส้นลวกเส้นแล้ว
เส้นค่ะ
ลวกนานไหมครับ
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ให้เส้นนุ่มๆแข็ง เสร็จแล้วก็
ครับ ป้ากำลังเอาเส้นมานะครับช่วงนี้ผมเคี่ยวไปก่อนนะครับ
อ่ะเคี่ยวไปก่อน
เคี่ยวครับอุ้ยมาแล้ว
<laughs> เคี่ยวไปก่อน
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยว
นี่เส้นลงเลยโอ้โห
โอ้ยเอ้ย
ตามด้วย
โต
ถั่วฝักยาวนะครับผม
ยาว
นี่ถั่วฝักยาวก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องถั่วฝักยาวเลยนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยกุ้งแห้ง
แล้วก็ กุ้งแห้งนิดหนึ่ง ใช่
น้ำมันก่อนอ๋อนิดนึง
ค่ะ หนึ่ง
ครับผมโอ้
ใส่กุ้ง
กุ้งนะครับ โอ้โห หลังจากกุ้งเสร็จก็ใส่ไข่แล้วนะครับ อ่าโอ้โหหอมอ่ะหอมมากอ่ะ ต่อไปอะไรครับ
ใส่ถั่วค่ะ
ถั่วนะครับผม
ถั่วลิส
ถั่วแล้วถั่วแล้ว
ก็ กุ้ยช่ายใบกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายด้วยครับใบกุ้ยช่ายแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอครับแล้วเราต้องใส่นี่ไหมฮะตั้งช่าย
ค่ะ อันนี้ใส่ไปเมื่อกี้แล้วค่ะ
ตั้งช่ายอ๋อตั้งช่ายใส่ไปแล้วนะครับ นี่
แล้วก็ลง
โอ้โห
ค่ะ
ป๊าบ อ่า นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยสุโขทัยนะครับผมแท้ๆเลยนะฮะเดี๋ยวต้องชิมแล้ว โอ้โหแต่ตอนนี้หอมมากๆนะครับเดี๋ยวต้องชิมแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมผัดไทยสุโขทัยเดี๋ยวต้องมาชิมกันแล้วนะครับว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหนแล้วบอกว่าเส้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของที่นี่นะครับต้องเป็นเส้นของสุโขทัยเลยนะฮะจะเหนียวนุ่มนะครับผมนะฮะ ก่อนโอ้โหนี่ อื
อร่อยมาก
อร่อยนะครับ
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมากมากมาก อร่อยจริงๆครับผมแต่แต่เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าอร่อยมากนี่คือหมายถึงอะไรครับ
อร่อยไหม
อ๋ออร่อยไหมอร่อยไหมเป็นสำเนียงของของคนสุโขทัยนะฮะอร่อยไหมอร่อยมากมากเขาบอกว่าอร่อยมากๆอร่อยมากๆ
อ่ะ อร่อย อ่ะ
คล้ายภาษาใต้เหมือนกันนะครับผม
บอกว่าอร่อย
ร้อย ร้อยก็คือ
อร่อย
อร่อยอ๋อถ้าเผื่อ
เออ ก็ว่าอร่อย
ถ้าเผื่อเป็นคนสุโขทัยบอกว่า
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยนี่คืออร่อยใช่ไหมครับผมอ๋อ
จ้ะ
แหมและเมนูนี้นะครับก็ต้องขอบคุณป้าเอื้องมากเลยนะครับขอบคุณนะครับผมแล้วก็
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
โรงแรมนี้ด้วยนะครับสุโขทัยเทรเชอร์นะครับรีสอร์ทแอนด์สปานะฮะอาหารอร่อยที่พักสวยงามมากๆนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ของเรานะครับข้าวตราไก่แจ้ข้าวดีๆที่คุณต้องลองด้วยนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันว่ามีอะไรน่าทานอีกนะครับมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะแยะมากมายอร่อย อร่อยเมา
อร่อยมากร้อย
เมาเมายังครับป้า
มาละ ร้อย
ครับผมอร่อยจริงๆครับ
ค่ะ
ช่วง แวะพักก่อนกลับกับพี่ไอสุปเช สนับสนุนโดย รถกระบะโซคอน ประหยัดคุ้มค่าราคาโดนใจ
ช่วงแวะพักก่อนกลับกับพี่ไอสุปเชนะครับวันนี้นะครับเป็นแวะพักก่อนกลับกับพี่แบงค์ปวริศนะครับผมก็เลยพิเศษหน่อยนะครับไม่ได้พามาร้านอาหารนะฮะแต่ว่าพามาที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์สังคโลกนะครับผมเพราะว่าที่นี่นะครับถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับสุโขทัยนะครับจึงพามาที่นี่ครับเพราะที่นี่นะครับรวบรวมไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้ของชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัยครับพิเศษมากๆจะเก่าแก่แค่ไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับมีอายุเก่าแก่กว่าห้าสิบปีเลยนะครับของในนี้นะครับไปครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับเป็นบทความจากศิลาจารึก หลักที่หนึ่งในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเลยนะครับชาวเมืองนิยมวาดลวดลายปลาเลียนแบบธรรมชาติจนกลายเป็นเอกลักษณ์บนเครื่องชามสังคโลกนะครับปัจจุบันปลาบางชนิดในเมืองสุโขทัยนะครับก็มีจำนวนลดน้อยลงแล้วก็บางชนิดสูญพันธุ์ไปแล้วจากลำน้ำยมครับ ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับนอกจากจะมีเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็สังคโลกของไทยแล้วนะครับยังมีของประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเคลือบนะครับของประเทศพม่าครับ อ๋ออันนี้ของประเทศเวียดนามครับ อ้าว อุ้ย ตัน ในประเทศไทยนะครับนับว่าเป็นดินแดนหนึ่งนะครับที่อุดมไปด้วยงานศิลปะที่สวยงามนะครับมาตลอดเรื่อยมานะครับมากกว่าเจ็ดร้อยปีเลยนะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่ก็เป็นรูปปั้นนะครับชายอุ้มไก่นะครับ อย่างรูปปั้นนี้นะครับก็จะเป็นรูปชายตาบอดกับชายขาเสียนะครับส่วนประวัติยังไงนะฮะก็ฝากพี่กฤษอธิบายด้วยนะครับผม นี่นะครับก็คือสัญลักษณ์ใบกล้วยนะครับผมหมายถึงความวิริยะอุตสาหะนะครับความขยันหมั่นเพียรนะครับส่วนที่มาที่ไปนะครับพี่ไอครับอุ้ยไม่ใช่พี่กฤษครับหน้าที่พี่อีกแล้ว เห <laughs> นื่อย แล้ววันนี้นะครับรายการตลอนครัวนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับมาสุโขทัยครั้งนี้นะครับโอ้โหถือว่าได้ความรู้มากมายนะครับประวัติศาสตร์มรดกโลกเลยนะครับแล้วก็ได้ชิมอาหารที่อร่อยๆแปลกๆแล้วก็บางอย่างนะยังไม่เคยลองด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับผม โทรศัพท์ไอมี่นะครับ ข้าวสารตาไก่แจ้ข้าวดีๆที่คุณต้องลองครับ กระบะโซคอนประหยัดคุ้มค่าราคาโดนใจครับ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับโอ้เริ่มเมื่อยแล้วครับผมหันซ้ายหันขวานะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่นะฮะกับตลอนครัวนะครับผมคิดถึงพี่ไอกับพี่อาร์มมากนะครับผมเฮ้ยอยากกอดเดี๋ยวเจอจะกอดเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับต้องสวัสดีสองกล้องนะครับเพราะว่ามีสองกล้องนะครับผม ยิ้มยิ้มสองกล้อง